สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel กระติ๊บน้อยtrendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะในวันนี้ครูก็จะมาอัดคลิปต่อนะคะสำหรับคลิป 78 Tarot in Celtic Cross หรือหมายถึงว่าไพ่ต่างๆที่จะอยู่บนตำแหน่งของ Celtic Cross แล้วจะมีความหมายอย่างไรนะคะ ถามบอกว่าทำไมต้องทำคลิปมาเป็นในลักษณะนี้นะคะเป็นเพราะว่ามันเหมือนกับคนหัดเรียนเนี่ยเขาก็อยากจะได้คำตอบตรงๆก่อนนะคะก็เลยจะไม่ได้ตอบกระจัดกระจายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาความรู้ครูมีคลิปมากมายที่อยู่ในช่องนะคะที่จะให้ทุกคนได้มีความรู้ในเรื่องไพ่อย่างเต็มเปี่ยมนะคะเอาละค่ะก่อนอื่นที่เราจะไปพูดกันในเรื่องเกี่ยวกับความหมายไพ่ที่อยู่บนตำแหน่งของ Celtic Cross ครูก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นสมาชิกทุกท่านที่กดสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกช่องนะคะหรือทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามซึ่งทุกๆท่านที่ได้ทำทุกอย่างมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับครูอย่างมากเลยนะคะถือว่าเป็นกำลังใจอย่างมากก็ต้องขอขอบคุณเลยนะคะวันนี้จะเห็นว่าฉากด้านหลังไม่ได้เป็น กระดานดำไม่ใช่ไม่ได้เป็นกระดานไว้บอร์ดนะคะแต่ว่าครูคิดว่าทุกๆท่านน่ะจำตำแหน่ง Celtic Cross ได้อยู่แล้วดังนั้นก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงกันนะคะก็จะมาพูดเลยแน่นอนว่าทุกท่านน่ะต้องจำได้ใช่ไหมคะว่า ไพ่ Hermit เนี่ยมันจะพูดถึงความเหงาแต่ว่าในบริบทของไพ่ Hermit มันไม่ได้มีแต่เรื่องความเหงาอย่างเดียวจำกันได้ใช่ไหมคะดังนั้นมันจะมีความหมายอื่นด้วยดังนั้นต้องบอกว่าพอเวลาที่ Hermit อยู่ในตำแหน่งที่1บางทีมันจะเป็นในลักษณะว่าสถานการณ์ของตัวเราเองอะสถานการณ์ตัวเราจะเป็นในลักษณะตรงที่บางทีเราอยากอยู่คนเดียว คือน้องๆดูก็แล้วกันในบางครั้งนะเรามีความรู้สึกว่าเราอยากอยู่คนเดียวไม่อยากจะพบปะจะเจอใครยิ่งใครเจอเหตุการณ์อะไรหนักๆมาในชีวิตมีความรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวนะคะสักพักหนึ่งก่อนพอมีความรู้สึกว่าจิตใจเราพร้อมเราเข้มแข็งแล้วเราก็ ค่อยออกไปเจอกับผู้คนในสังคมก็เป็นแบบนี้ได้ทีนี้ในตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่2มันจะเป็นตำแหน่งมาปะทะหน้าซึ่งก็หมายถึงว่ามันจะมีเหตุการณ์ต่างๆอย่างเช่น เราอาจจะได้เจอคนรักเก่า หรืออาจจะเจอเพื่อนเก่าก็ได้หรือหมายถึงว่า มีข่าวเรื่องการงานต่างๆหรือเป็นไปได้ว่าบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกว่าสนใจอยากจะเรียนอะไรที่แบบเป็นความรู้ในวิชาชีพของเราให้เพิ่มขึ้นมันก็ขึ้นในตำแหน่งที่2ได้เช่นกันนะคะส่วนตำแหน่งที่3เป็นตำแหน่งของผู้ใหญ่พ่อแม่เรานะคะนั่นก็คือหมายถึงว่า ถ้าพูดกันในแง่ดีก็คือหมายถึงพ่อแม่จะมีมรดกให้เราแต่ในขณะเดียวกันพ่อแม่เนี่ยจะ มีกำแพงหรือจะมีระยะอาจจะเป็นไปได้ว่าพ่อแม่น่ะอาจจะเป็นสไตล์แบบ หัวโบราณหรือหัวเก่านิดนึงแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่รักนะคะก็จะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าอาจจะมีกำแพงแต่เราก็สามารถฝ่ากำแพงนั้นไปได้เป็นเพราะว่ายังไงก็เป็นพ่อแม่ลูกกันเป็นคนในครอบครัวเดียวกันดังนั้นก็จะสามารถหา เขาเรียกว่าหาช่องว่างที่เราจะเข้าไปพบปะเจอพูดคุยได้ในไพ่ Hermit เนี่ยมันก็จะหมายถึงว่า พ่อแม่เราอาจจะเป็นคนหัวโบราณเป็นคนหัวเก่า เคร่งครัดในเรื่องประเพณีแต่ว่าอีกในหนึ่งก็คือหมายถึงว่าพ่อแม่อาจจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าถ้าไม่ได้เป็นลักษณะหัวเก่าหัวโบราณก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าพ่อแม่เนี่ย จะสนใจในเรื่องศาสนาแล้วในขณะเดียวกันก็จะมีความรู้ในสายงานของท่านเป็นอย่างมากนะคะอย่างเช่นพ่อแม่ทำงานในสายอะไรก็จะมีความรู้ในสายงานนั้นอย่างเต็มเปี่ยมและดีไม่ดีพ่อแม่ก็จะมีชื่อเสียงในสายงานที่ท่านทำได้ด้วยนะคะส่วนตำแหน่งที่4เป็นตำแหน่งของคู่นะคะเป็นตำแหน่งของคู่นั่นก็คือหมายถึงว่า คนที่มาจีบเราอาจจะเป็นคนแก่ คนหัวโบราณก็ได้หรือเป็นคนที่เป็นในอาชีพครูข้าราชการก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราดูในเหตุการณ์ปีไม่ได้ถามถึงพื้นฐานว่าดวงคู่เป็นอย่างไรอยู่ในเหตุการณ์ปีก็แปลว่า อยู่ดีๆเราก็กลับไปรู้สึกเหมือนถ่านไฟเก่ามันจะคุกลับไปสนใจคนรักเก่าเราอีกครั้งหนึ่งก็ได้ส่วนถ้าเกิดตำแหน่งที่5เป็นตำแหน่งของบริวารนั่นก็คือหมายถึงว่าบริวารของเราเนี่ย จะเป็นคนที่สไตล์คล้ายๆว่าจะหัวแข็งนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้เขาเชื่อได้ว่าเรามีความเก่งแล้วก็พร้อมที่จะ support ทีมลูกน้องแบบ Hermit เนี่ยถ้าลงว่าปักใจเชื่อใครแล้วนะคะจะเชื่อคนนั้นตลอดช้างมาลากมาฉุดก็ไม่ไปเป็นเพราะว่ามั่นใจในตัวผู้นำคนนี้แล้วคือดังนั้นลูกน้องแบบ Hermit เนี่ย ถ้าเกิดเราทำให้เขาเชื่อไม่ได้ว่าเราเก่งเรามีความรู้มีความสามารถจริงๆอ่ะเขาก็จะไม่เชื่อแต่ถ้าเขาเชื่อแล้วจะเชื่อตลอดไปนะคะถ้า Hermit อยู่ในตำแหน่งที่6เป็นไปได้หลายอย่างเลยเช่นข่าวงานบุญงานบวชหรือเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราอยากอาจจะไปปลีกวิเวกบางคนก็ไปปฏิบัติธรรมหรืออาจจะมี plan ไปเจอเพื่อนเก่าอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน ส่วนตำแหน่งที่7ตำแหน่งที่7เป็นตำแหน่งของปัญหาดังนั้นเราจะเจอว่าปัญหาคืออะไรปัญหาอาจจะเป็นตรงที่ว่า คนในองค์กรที่เขาอยู่มาก่อนเราเขาทำแบบนั้นมันก็เลยเหมือนกับเขาทำในเวเดิมของเขามามันก็เลยทำให้เกิดปัญหาหรือหมายถึงปัญหาอาจจะเป็นคนเก่าคน ไม่ใช่ ใช้คำว่าคนเก่าคนแก่ไม่ได้ คือจะใช้ในลักษณะตรงที่ว่าการเกิดปัญหาต้องเรียงใหม่อย่างนี้การเกิดปัญหาหมายถึงว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นในลักษณะคนเก่าแก่ในองค์กรเขาดำเนินแนวทางมาเป็นลักษณะนั้นมันก็เลยมีปัญหาหรือปัญหามันเกิดขึ้นเป็นเพราะว่า ถ้าเกิดเราทำงานในลักษณะที่แบบเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็หมายถึงเครื่องจักรมันอาจจะเก่าแก่หรือถ้าเกิดว่าเราทำงานที่จะต้องใช้ข้อมูลข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเก่าไปแล้วแบบนี้ก็ได้ให้ยึดเรื่องความเก่าไว้มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนเก่าเป็นข้อมูลเก่า เครื่องมือที่เราใช้งานมันใช้มานานแล้วมันจะพังหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ก็หรือเป็นในลักษณะตรงที่ว่าความเชื่อดั้งเดิมความเชื่อเดิมๆก็ได้มันก็จะทำให้งานไม่ก้าวหน้าแบบนี้ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้มาในตำแหน่งที่ 8 ตำแหน่งที่ 8 เป็นตำแหน่งคนรอบข้าง คนรอบข้างเขาจะมองว่าเรามีโลกส่วนตัวสูง เขาก็จะไม่เข้ามายุ่งกับเราเท่าไหร่ ตำแหน่งที่ 9 ความนึกคิดหรือความคาดหวังใช่ไหมคะ ความนึกคิดก็จะเป็นความนึกคิดเป็นเรื่องอนาคต Hermit เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยจะมีการวางแผนในเรื่องอนาคตนะคะ วางแผนคิดว่าจะทำอะไรค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนก็จะสำเร็จได้อย่าใจร้อน ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเริ่ม เรารู้ว่าเป้าหมายของเราอยู่ในขั้นที่ 20 เราอยู่ขั้นที่ 1 อย่าเพิ่งกระโดดไปขั้นที่ 20 เลยนะคะ ค่อยๆไล่ step ใจเย็นรอคอยความสำเร็จเราก็จะสำเร็จได้เช่นเดียวกับที่เราคาดหวังไว้นะคะ ส่วนตำแหน่งที่ 10 มันเป็นตัวสรุปเรื่อง นั่นมันก็เป็นการบ่งบอกว่า ถ้าเราคิดจะทำอะไร มันเป็นการบ่งบอกว่าเรื่องที่เราจะทำนั้นเป็นเหมือนกับต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ ดังนั้นในวันนี้เรานำเมล็ดนะคะ ใส่ลงไปในกระถางแล้วนะคะ เราก็ต้องรดน้ำพรวนดินให้ปุ๋ย คือเรียกง่ายๆเติบโต แล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าสิ่งที่เราทำถ้ามันเปรียบเหมือนกับต้นไม้ ดูว่าต้นไม้ที่เราปลูกเป็นต้นไม้แบบไหน ต้นไม้ที่ต้องไปอยู่กลางแดดได้รับแดดเยอะๆ หรือเป็นต้นไม้ในร่มโดนแดดลำไรลำไรก็พอ เราต้องดูด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย มันเป็นอย่างไร เราจะได้ดำเนินการถูกขั้นตอนถูกวิธี แล้วเราก็จะเจริญเติบโต สมัยก่อนครูเคยดูให้น้องคนหนึ่ง แล้วครูก็บอกว่าเนี่ยตำรา Hermit มันบอกอย่างนี้นะว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันต้องรอเวลา แล้วก็เหมือนกับเวลาผ่านมาแล้วน้องคนนี้เขาก็มาเจอครูอีกทีเขาบอกพี่เนี่ยหนูไม่ลืมที่พี่เคยบอกเลย คือว่าไอ้เรื่องธุรกิจเรื่องอะไรที่หนูทำมาเปรียบเหมือนกับต้นไม้ต้นหนึ่งปรากฏว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้มันโตแล้วนะอะไรเงี้ยฟังแล้วก็ดีใจนะคะ ดังนั้นในหลายๆคนเวลาได้ไพ่ Hermit เนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดว่า มันเหงาทุกตำแหน่ง ทุกตำแหน่งมันจะไม่เหมือนกันนะคะ มันจะไม่ได้เหงาทุกตำแหน่ง มันจะมีความหมายของมันอยู่ในแต่ละตำแหน่งว่ามันแปลว่าอะไรนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาใครได้ไพ่ Hermit เนี่ย ในบางคนไม่มีอะไรเลยก็ได้ ไปพบปะเจอญาติผู้ใหญ่ของเราก็ได้นะคะ ไป กราบครูบาอาจารย์ เราไม่ได้กลับไปโรงเรียนไปมหาลัยบางทีก็ไปกราบครูบาอาจารย์อย่างนี้ก็ได้ หรือ อีกแบบนึงก็คือหมายถึงแบบบางครั้งถ้าบางคนเปิดเป็น Tarot of the Day อย่างเงี้ย เปิดว่าเหตุการณ์วันนี้เป็นอะไรได้ Hermit ปรากฏว่าอยู่ดีๆก็มีการเดินทางเพื่อนชวนเดินทางก็ไปวัดเก่าแก่อย่างนี้ก็มี คือในบางคนถามบอกว่า Hermit เนี่ยจะเป็นวัดเก่าวัดแก่ได้ไหมเป็นวัดเก่าแก่ได้ อย่างเช่นวันนั้นครูไปทุกคนอาจจะเห็นที่ครูไปไหว้พญานาคองค์ดำใช่ไหมคะ ปรากฏว่าวันนั้นได้ Hermit ทีนี้เราก็มาคิดว่าทำไมมันได้ Hermit อ่ะ ทีนี้พอนึกขึ้นได้ว่าHermit ก็เป็นเรื่องศาสนาเนาะ และที่สำคัญ Hermit เนี่ย เขาเป็นโครโนสใช่ไหมคะ โครโนสก็เป็นดาวเสาร์ ดาวเสาร์ก็หมายถึงสัตว์อะไรที่ยาว ทีนี้สัตว์ในตำนานของเราพญานาคก็ลำตัวยาวเลยใช่ไหมคะ ก็ได้เหมือนกัน คือดังนั้นก็แปลเป็นอะไรก็ได้ ส่วนลูกศิษย์ครูไม่ใช่ลูกศิษย์ครู วันนั้นเปิดได้ไพ่ใบนี้ ปรากฏกินก๋วยเตี๋ยว เสาก็เส้นยาวนะเขาบอกว่ามันนึกขึ้นได้กินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นยาวเลยครูอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเป็นอะไรสนุกๆนะคะขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ